กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ พ้อผมคือเก่าเชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินบ่เฮ็ดให้จ่อยมากับช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับ ก่อนที่พ่อแม่พี่น้องสิรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแรปเปอร์การเกษตรเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับ ให้กับผมเฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ แล้วก็ฝากเพจแรปเปอร์การเกษตรเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องนำเด้อครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อพ่อแม่พี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆจากช่องของเฮานะครับผม มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องนะครับ ออกมาตรวจสอบแปลงนาคือเก่านะครับ กับข้าว CP ตอง 8 นะครับ อายุ 89 มื้อครับผม มื้อนี้ก็ฝนตกเบิดมื้อนะครับ บ่ได้เฮ็ดหยังนะครับ ก็ออกมาส่องเบิ่งไฮ่เบิ่งนานะครับ พาพี่พาน้องมาส่องเบิ่งไฮ่เบิ่งนานะครับ นี่ครับ อันนี้เห็นข้าวนะครับ เห็นบ่พี่น้อง CP ตอง 8 นะครับ อันนี้เริ่มสิก้มแล้วครับ ออกฮวงได้หลายเติบแล้วครับ ประมาณ 60-70% แล้วนะครับผม เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับว่ามันเป็นจังใดนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ เอาบาดนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งข้าวนะครับ CP ตอง 8 อันนี้เป็นไฮ่นี่ครับ ติดเถียงนี่ครับ ติดน้ำบาดาลนี่นะครับ อันนี้ก็ฝนตกเบิดมื้อนะครับ เบิ่ง จะแม่นซวยซ้ำซวยซ้อนนะครับ นาปีก็ตกมาห้ำเกสรนะครับ <laughs> นาปังก็ยังตกมาห้ำเกสรอีกอยู่นะครับ ฝนตกเบิดมื้อหาของเซานะครับ ข้าวก็ออกฮวงไปได้หลายเติบแล้วพี่น้อง จักหน่อยก็สิก้มนะครับ นี่ครับ ออกฮวงไปประมาณ 65 ถึง 70% แล้วนะครับ นี่ครับ นี่ไงพี่น้อง ถามว่าฮวงยาวฮวงใหญ่บ่ กะพอเบิ่งได้นะครับ นี่ครับ ถ้าเบิ่งผลผลิตนะครับ อันนี้แปลงข้างๆ อันนี้เป็นของป้า แต่ว่าปีก่อนผม ปีกายนี้ผมก็เฮ็ดอยู่นะครับ สำหรับนาปังปีนี้บ่ได้เฮ็ดนะครับ แม่ป้าเพิ่นเฮ็ดนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ยังบ่ทันได้ถอกวันนี้ หว่านลื่นกันประมาณ 1 ถึง 2 มื้อนะครับ เอาข้าวปลูกแช่น้ำเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้มันค่อนข้างที่สิสมบูรณ์ก่อน มันก็เลยออกฮวงก่อนนะครับ พี่น้อง นี่เบิ่ง ถามว่าฮวงยาวบ่พี่น้องนี่ ข้าว CP ตอง 8 ยาวอยู่ดิครับพี่นะ ยาวอยู่ แต่ว่าก็ถ้าเบิ่งนะครับ ว่ามันสิได้ผลผลิตได้หลายหลายส่ำใดนะครับ เพราะว่าหนึ่ง ฝนตกมาใส่นี่ครับ นี่ ตอนข้าวกำลังสิตากเกสรนี่ โอ้ย ฝนก็ได้ตกลงมานะครับ พี่น้อง พุ้น ตกลงมาใส่ แต่ว่ากะไคแน่อยู่นะครับ นี่ครับมึง นี่ครับ ย่านแต่เม็ดมันด่างนะครับ นี่ครับ นี่เบิ่ง พี่น้องเบิ่ง ก็ถือว่าฮวงนี่ยาวอยู่เด้อพี่น้องนี่ นี่ครับ ฮวงยาวดีอยู่นะครับ ฮวงยาวฮวงใหญ่ดีอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ เห็นบ่ พุ่นเบิ่งพี่น้อง กำลัง ใหญ่ ใหญ่หลักมองนะครับ กำลังถอกดอกคา ขาวจันพานอยู่พุ่นนะพี่น้อง ก็สิได้ทำการจักหน่อยก็สิทำการ ปล่อยน้ำนะครับ ปล่อยน้ำถิ่มเลยนะครับจักหน่อยนะครับ น้ำก็หลายแท้หลายว่าพี่น้องเป่งก็บ่ออกนะครับ นี่ เบิ่ง นี่กำลังสอดขึ้นมานี่เห็นบ่พี่น้อง พุ่นนะ เบิ่งฮวง ฮวงยาวฮวงใหญ่ดีอยู่นะครับ นี่ครับ พุ่นนะ กำลังสอด ขาวจันพานอยู่ นี่หม่องนี้ก็ กำลังสอดคือกันพี่น้องนี่เด้ นี่ครับ สอดแน่บ่สอดแน่นะครับ พี่น้อง นี่หม่องนี้พะยังบ่สอดอยู่ นะครับ ก็สอดแน่หน่อยๆนี่เด้พี่น้อง สอดขึ้นมาอยู่นะครับ นี่พาย่างลงไปพุ่น นี่พาพี่พาน้อง ย่างลงมานะครับ ฝนก็ตก ฝนตกนะครับ นี่ครับเบิ่ง นี่ กำลังขาวจันพานอยู่นี่พี่น้อง นี่ครับ เบิ่ง เม็ดข้าว มื้อนี้วันพระนะครับ บ่ได้สีข้าว ว่าสิออกมาส่องเบิ่งแต่เช้ามันบ่ได้นะครับ ฝนตก ตกแฮงส่ำนี้เดี๋ยวนี้พี่น้อง ตกก็มาตกใส่นี่ นี่ เขากำลังสิตากเกสรนี่พี่น้อง โอ้ นี่ เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยววันนี้สิพาพี่พาน้องย่างลงไปพุ่น เบิ่งไฮ่ปลายพุ่นนะครับ ว่ามันสิ เป็นจั่งใด สิงามคือจั่ง ไฮ่เทิงบ่นะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งไฮ่ปลายกันเลยครับ เอา บัดนี้พาพี่พาน้องย่างมาฮอดไฮ่ปลายละบาดนี้พุ่น พี่น้องเบิ่ง ขาวจันพานแล้วนะครับ สิไปหาทางเป่งน้ำออกอยู่ น้ำอันนั้น เป่งบ่ออกครับ อันนี้บ่ต้องตกใจหยังครับ บ่แม่นฮอยหยัง ฮอยโดรนนะครับ ตอนมันกลับตัวขนาดยกลำขึ้นสูงแล้วนี่พี่น้องพุ่น ยังสิเกือบล้มนะครับ พี่น้องนี่ อันนี้ไฮ่ปลายพี่น้อง นี่ครับ ฮอยหลุบๆอยู่นี่ ฮอยอันโดรนผมนะครับ มาฉีด ป้องกันกำจัด เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับ ฉีดป้องกันไว้ เดี๋ยวสิฉีดอีกรอบนึงก็คือตอน จักหน่อยนะครับ ประมาณอีก 4-5 มื้อก็สิฉีดรอบสุดท้ายนะครับ ฉีด สาร ป้องกันกำจัด แล้วก็ ปุ๋ยเกล็ดนะครับ บำรุงนะครับ ฉีดรับรวง รับฮวงนี่รอบสุดท้ายแล้วนะครับ ก็สิเป็นปุ๋ย 13-0-46 นะครับ หรือว่าเขาฮ้องโพแทสเซียมไนเตรตนะครับ ผสมกับ อัน น้ำตาลกลูโคสนะครับ หรือว่าน้ำตาลทางด่วนนะครับ แล้วก็ผสมแป้งนัวนะครับ แป้งนัวนี่ก็คือผงชูรสนะครับ บ้านผมฮ้องแป้งนัวผงชูรสนะครับ ผสมผงชูรสนะครับ แล้วก็สิจบนะครับ ทำการพอแล้วนะครับ นี่เบิ่งพี่น้อง ไฮ่ปลายก็ได้ เบิ่ง เปิด ฝั่งนั่นก็คือกันพี่น้อง มันถามว่าน้ำเป่งออกบ่ น้ำเป่งบ่ออกพี่น้องนี่ เปิดทางอยู่นะครับ แต่ว่าไหลเข้านะครับพี่น้อง นี่เบิ่ง เปิด อันนี้ก็ได้พุ้นนะ ดอกขาวจันทร์พานอยู่พี่น้อง โอ้ย เหลือใจ แต่ฝนนี่แหละพี่น้อง ตกมาใส่พี่น้องเบิ่ง นี่ขึ้นไปบนขาวจันทร์พานเบิดละนะครับ ประมาณ 60% แล้วนะครับ ในการออกดอกนะครับ ประมาณ 100 มื้อ หรือประมาณ 95 มื้อก็สามารถฉีดรับรวงได้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ 89 มื้อแล้วนะครับ พี่น้อง อายุ 89 มื้อนะครับ กะสิได้ทำการฉีดรับรวงอีกประมาณนี่ละ บ่เกินอาทิตย์ดอกพี่น้อง ได้ฉีดรับรวงแล้วนี่ ข้าวก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ พี่น้องนี่ ฮวงก็ได้เบิ่ง ผักบุ้งก็จักมาแต่ไสนี่พี่น้อง อึ๊บ นี่ จบอยู่นะครับ อันของป้านี่ เป็นหยังว่าตี้ค่อยออกฮวงซ้า ใส่ปุ๋ยซ้านะครับ ตอนข้าวอายุ 60 มื้อนี่บ่มาหว่านนะครับ ของผมหว่านปุ๋ยตั้งแต่ข้าวอายุ 60 มื้อนะครับ นี่ มันก็เลยนี่ครับพี่น้อง นี่ก็เลยเอาลงลื่นกันประมาณ 1 ถึง 2 มื้อนะครับ เอาปลูกแช่น้ำนะครับ นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิไปหาหม่องเป่งน้ำก่อนพี่น้อง เบิ่งน้ำล้นสิล้นคลองแล้วนี่ สงสัยมีคนเอาทรายไปกันไว้นะครับ กันทางน้ำไว้นะครับ ก็บ่น้ำเป่งบ่ได้นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ